ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ตูน บอดี้แสลมยังต้องเคืองหลังก้อยเล่นฉากเลิฟซีนบนเตียงกับหมาก ปริญแบบเร่าร้อน ถึงพริกถึงขิงขนาดแฟนคลับเอ่ยปากรับไม่ได้ ออนแอร์ไปเพียงตอนแรกเรตติ้งก็พุ่งกระฉูดสำหรับละครเรื่อง อกเกือบหักแอบรักคุณสามีทางช่องสามของผู้จัดแอนทองประสมที่นำแสดงโดยหมาก ปริญสุภารัตน์และมิวนิษฐาจิระยั่งยืน ซึ่งออนแอร์ไปเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน และก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีคนชมเพียบว่าน่าติดตาม และหนึ่งในนักแสดงที่จะพูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือก้อยรัชวินวงศ์วิริยะที่ล่าสุดกับคัมแบ็กมาเล่นละครอีกครั้งหลังหายจากหน้าจอไปพักใหญ่กับบทบาทสุดแซ่บที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนไม่อยากเชื่อสายตา ซึ่งก้อยรัชวินเล่นในบทของยาดาภรรยาคนสวยของลูกนักการเมืองผู้มีอิทธิพล แถมซีนเปิดตัวที่แซ่บเสด็จกับฉากที่เจ้าตัวนอกใจสามีมามีอะไรกับเทียน โดยที่เทียนไม่รู้ว่ายาดานั้นมีสามีอยู่แล้วจนโดนสามีของฝ่ายหญิงตามขู่ทำร้าย งานนี้ก็เป็นเลิฟซีนสุดแซ่บของสาวก้อยและหนุ่มหมากแซ่บซีดดุเดือดจนแฟนๆต่างพูดถึงเพราะทั้งคู่เล่นกันแบบถึงพริกถึงขิงนัวเนียสุดๆทำเอาแฟนคลับและแฟนละครต่างพากันคอมเมนต์บอกว่าก้อยรัชวินแซ่บเกินไปแล้ว ทำให้เกิดภาพที่แฟนคลับหลายคนแคปภาพฟ้องพี่ตูน บอดี้แสลมหวานใจตัวจริงทนไม่ไหวกับบทบาทดังกล่าวที่ดูวาบวิวเกินไปและแซ่บเกินตัวจริงของเธอนั่นเองจนกระทั่งเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงใน ไอ จี ส่วนตัวว่า อ่ะ ใครดู อี พี หนึ่ง ตอนแรกแล้วตกใจบอกเอาไว้มันเป็นแค่การแสดงนะคะ